ท่านผู้ชมครับ อาจจะมีคำถามว่าทำไมต้องปลูกดาวเรือง ดาวเรืองเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะครับ แมลงบางชนิด ที่ ไม่ชอบหรือว่าที่จะมาทำลายต้นพืชเนี่ยเขาจะไม่ชอบ ดาวเรืองครับ ไม่ชอบกลิ่นครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องปลูกเขาไว้ในสวนด้วยครับ ส่วนดอกบานชื่นนั้นเราจะปลูกไว้ เนื่องจากว่ามีหลากหลายสีครับ การหลากหลายสีของดอกไม้เนี่ยจะทำให้มีแมลงมา ตอมนะครับเป็น ตัวที่จะกระตุ้นให้ แมลงมาช่วยผสมเกสรนั่นเอง ครับ แต่ทางนั้นทางนี้ ดอกไม้เยอะๆนี่ก็จะเป็นบ่อเกิดแห่ง ผีเสื้อ ซึ่งเป็นตัวหนอนนั่นเองครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติว่า ความหลากหลาย จะช่วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่รวมกันอย่างมั่นคง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ในสวนนี้ จะปลูกหลากชนิด มีทั้งสีสัน มีทั้งรสมีกลิ่นที่จะ ทำให้ ไล่แมลงไปในตัว นะครับ ก็ คอยดูกันต่อไปนะครับว่า เราจะมีดอกไม้หรือว่ามี พืชผักอะไรที่จะเข้ามาอยู่ใน สวนของเราอีกต่อไป ดอกไม้นี้ก็เริ่มโรยไปหมดแล้วครับ <laughs> แต่ก็ยัง ก็จะเกิดไปเรื่อยๆครับ มีสมุนไพรมีดอกไม้หลากหลายชนิดครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับสมาชิก เป็นปะเตยน้ำเหมียวมาช่วย เก็บดอกไม้จัดดอกไม้กัน ผมก็ได้แต่นั่งดูอย่างเดียว <laughs> เก็บดอกไม้ไว้ นี่ครับ
ดอกไม้เข้าพรรษาเราได้ไปทำบุญ
ไปให้ให้คุณ จอมใจมั้ง ไปที่วัดนี่ครับสวย นี่ฝีมือป้าเต้ยมั้ง ทำดอกไม้สวยมากครับ ปลูกมาจะเป็นหลายเดือนแล้ว ต้องเก็บไปวัดกัน อันนี้ครับ สุภาพบุรุษท่านนี้เก็บดอกไม้เป็นด้วย น้าเหมียว นะฮะมี ข้าวต้มมัดด้วยครับ ที่ต้องทำกัน เอาไล่ยุงไปด้วย
มีตุ้ม
มีแมลงอ่ะ
มี
โน่
สวยเนาะ
ตัดไม่สวยแล้วพี่ ดอกไม้สวยตัดไม่สวย
เออหลายดอกก็สวย
เอาละครับท่านผู้ชม
อ้าวเพราะว่าไอ้ยายช่างดอกไม้
ได้บุญกุศลทั่วหน้ากัน
พี่ไทยนี่โอ้ไปทำงานเยอะนะเนี่ยไปสวนเยอะนะ
นี่แหละครับความสมบูรณ์แบบ ของสิ่งที่เขาเรียกว่า ดอกไม้ครับ <laughs> สดชื่นจริงๆเรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้ก็จะให้
โอ้แต่เดี๋ยวไม่ต้องแล้วคนเดียวก็ได้